ยอห์นบทที่ เก้า ขณะเสด็จไปตามทางพระองค์ทรงเห็นชายตาบอดแต่กำเนิดคนหนึ่ง เหล่าสาวกทูลถามพระองค์ว่า รับบี ใครกันที่ทำบาป ชายผู้นี้หรือบิดามารดาของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสว่า ไม่ใช่คนนี้หรือบิดามารดาของเขาที่ทำบาป แต่การนี้เกิดขึ้นเพื่อสำแดงพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของเขา ตราบใดที่ยังเป็นเวลากลางวันอยู่ พวกเราต้องทำงานของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา จนจะถึงเวลากลางคืนแล้ว เวลานั้นไม่มีใครทำงานได้ ขณะที่เราอยู่ในโลก เราเป็นความสว่างของโลก เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนี้ แล้วก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่พื้น ทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนนั้น พระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงไปล้างออกที่สระซิโลอัมเถิด ซิโลอัมแปลว่าส่งไป ชายคนนั้นจึงไปล้างโคลนออก และขณะกลับบ้านก็มองเห็นได้ เพื่อนบ้านของเขาและผู้ที่เคยเห็นเขานั่งขอทานถามกันว่า นี่เป็นชายคนเดียวกับคนที่เคยนั่งขอทานไม่ใช่หรือ บางคนก็ว่าใช่ บางคนก็ว่าไม่ใช่ เพียงแต่หน้าคล้ายๆกัน แต่ตัวเขายืนยันว่าข้าพเจ้าคือชายคนนั้น พวกเขาคาดคั้นว่าแล้วตาของท่านหายบอดได้อย่างไร เขาตอบว่า ชายคนที่เรียกกันว่าพระเยซู เอาโคลนทาที่ตาทั้งสองของข้าพเจ้า แล้วสั่งให้ข้าพเจ้าไปล้างออกที่สระซิโลอัม ดังนั้นข้าพเจ้าจึงไปล้างออก แล้วข้าพเจ้าก็มองเห็นได้ พวกเขาถามว่าชายคนนั้นอยู่ที่ไหน เขาตอบว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ พวกเขานำคนที่เคยตาบอดมาพบพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนรักษาตาของคนนั้นให้หายบอดเป็นวันสะบาโต ดังนั้นพวกฟาริสีจึงถามด้วยว่าเขามองเห็นได้อย่างไร คนนั้นบอกว่าเขาผู้นั้นเอาโคลนทาที่ตาทั้งสองข้างของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไปล้างออก และเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็มองเห็น ฟาริสีบางคนพูดว่า ชายผู้นี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ถือรักษาวันสะบาโต แต่คนอื่นๆถามว่าคนบาปจะทำหมายสำคัญเช่นนี้ได้อย่างไร พวกเขาจึงแตกแยกกัน ในที่สุดพวกเขาก็หันมาถามชายตาบอดอีกว่า เจ้าจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับคนนั้น ในเมื่อเขาทำให้ตาของเจ้าหายบอด เขาตอบว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะ พวกยิวยังไม่เชื่อว่าเขาเคยตาบอดและกลับมองเห็นได้จนกระทั่งได้เรียกบิดามารดาของเขามา พวกเขาถามว่านี่คือลูกชายของเจ้าใช่ไหม นี่คือคนที่เจ้าบอกว่าตาบอดแต่กำเนิดใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขามองเห็นได้อย่างไร บิดามารดาของเขาตอบว่า เรารู้ว่าเขาเป็นลูกของเรา และเรารู้ว่าเขาตาบอดมาตั้งแต่เกิด แต่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามองเห็นได้อย่างไร หรือใครรักษาตาของเขาให้หายบอด จงถามเขาเถิด เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาพูดเองได้ บิดามารดาของเขาพูดเช่นนั้น เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกเขาได้ตกลงกันไว้ว่า ใครยอมรับพระเยซูเป็นพระคริสต์จะถูกอัปเปหิจากธรรมศาลา ฉะนั้นบิดามารดาของเขาจึงบอกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว จงถามเขาเถิด พวกนั้นจึงเรียกตัวคนที่เคยตาบอดมาพบเป็นครั้งที่สองและพูดว่า จงถวายพระเกียรติสิริแด่พระเจ้าด้วยการพูดความจริง เรารู้ว่าคนนั้นเป็นคนบาป เขาตอบว่าเขาเป็นคนบาปหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบก็คือ ข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่เดี๋ยวนี้มองเห็นแล้ว แล้วพวกเขาจึงถามว่าเขาทำอะไรกับเจ้า เขาทำอย่างไร ตาของเจ้าถึงหายบอด เขาตอบว่าข้าพเจ้าก็บอกไปแล้ว แต่พวกท่านก็ไม่ฟัง ทำไมท่านอยากฟังอีก ท่านอยากเป็นสาวกของเขาด้วยหรือ แล้วพวกนั้นก็พากันประณามเขาเป็นการใหญ่ และกล่าวว่า เจ้าเป็นสาวกของคนนั้น ส่วนเราเป็นสาวกของโมเสส เรารู้ว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสส แต่ส่วนคนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาจากไหน ชายคนนั้นตอบว่า แปลกจริงๆ ท่านไม่รู้ว่าเขามาจากไหน แต่เขาก็รักษาตาของข้าพเจ้าให้หายบอด พวกเรารู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงฟังคนบาป พระองค์ทรงฟังคนที่อยู่ในทางพระเจ้า ผู้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ไม่เคยมีใครได้ยินถึงการรักษาคนตาบอดแต่กำเนิดให้มองเห็นได้ หากชายผู้นั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า เขาย่อมไม่สามารถทำอะไรได้เลย พวกนั้นตอบโต้เขาว่า เจ้าจมปลักอยู่ในบาปมาตั้งแต่เกิด เจ้ากล้าดีอย่างไรมาสั่งสอนเรา แล้วอัปเปหิเขาจากธรรมศาลา พระเยซูทรงได้ยินว่าพวกนั้นได้อัปเปหิเขามาส่งพบเขา พระองค์จึงตรัสว่า ท่านเชื่อในบุตรมนุษย์หรือไม่ ชายคนนั้นถามว่าท่านเจ้าข้า ใครคือบุตรมนุษย์โปรดบอกเถิด ข้าพเจ้าจะได้เชื่อในพระองค์ พระเยซูตรัสว่าบัดนี้ท่านก็ได้เห็นพระองค์แล้ว อันที่จริงพระองค์คือผู้ที่กำลังพูดกับท่าน คนนั้นจึงทูลว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์เชื่อ และเขาก็กราบนมัสการพระองค์ พระเยซูตรัสว่าเราเข้ามาในโลกนี้เพื่อการพิพากษา เพื่อให้คนตาบอดมองเห็นได้ และให้คนที่มองเห็นได้กลับตาบอด ฟาริสีบางคนที่อยู่กับพระองค์ได้ยินเช่นนั้นก็ทูลถามว่าอะไรกัน เราตาบอดด้วยหรือ พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านตาบอด ท่านก็คงจะไม่มีความผิดบาป แต่นี่ท่านอ้างว่าตัวเองมองเห็น บาปผิดของท่านจึงยังคงอยู่ เอเมน